สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวมิถุนนะคะ ช่วง สิบหกถึงสามสิบ กันยายนนี้นะคะ ฝากขอบคุณมิตรรักแฟนเพจทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามแล้วก็ส่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ มาดูนะคะว่าความรักชาวมิถุนค่ะสำหรับคนที่มีคู่หรือมีประเด็นกันอยู่นั้น ช่วงนี้ สิบหก อ่า สิบห้า วันนี้ค่ะ สิบห้า วันเป็นยังไงกันบ้างมาดูกันนะคะ เรื่องราวอาจจะสลับกันได้นะคะ ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะ อาจจะไม่ตรงกับใครบ้าง ก็ให้คิดว่านี่คือการเปิดดวงโดยรวมนะคะ มาดูนะว่าความรักชาวมิถุนค่ะ ธาตุลม ธาตุลมมิถุนมาดูกัน คนมิถุนค่ะ ว้าวเรามองว่า ชาวมิถุนคะ สิบห้า วันนี้ อารมณ์อารมณ์ของคุณเนี่ย คุณรู้สึกว่าถึงเวลาการเวลามันจะเปลี่ยนแปลงเนิ่นนานไปขนาดไหนในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะเรายังมองเห็นความเจ็บปวดอะค่ะนะคะ ยังมองเห็นความเจ็บปวด ความเสียใจ ความอาลัยอาวรณ์ ความแค้นด้วย ความโกรธด้วย ยังอยู่ในหัวใจของคุณอยู่เลยอะนะคะ ที่มองเห็นน่ะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าที่ผ่านมาเรื่องราวประเด็นของคุณอะมันเหนื่อยเกินไปไงนะคะ มันเหนื่อยเกินไปมันก็เลยต้องยอมจบ คุณต้องยอมเสียเขาไปอ่ะ ยอมเสียเขาไปแล้วก็เราก็ยังมองเห็นว่าตัวคุณเองอ่ะก็ยังยึดติดอยู่กับที่เดิมเลย ยังจับเจ้าอยู่กับที่เดิมเลย ยังคงไม่ไหวที่จะลืมเขาคนนั้นเลยอ่ะนะคะ ถึงแม้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ คุณมีเป้าหมายในอนาคตชัดเจนแล้วก็ตามคุณพยายามก้าวก้าวต่อไปข้างหน้าให้ได้ก็ตามทีเถอะ แต่ความในใจของคุณอ่ะ มันมันช่างไม่ไหวจริงๆนะคะมันคุณต้องยอมปล่อยเขาออกจากอกของคุณไปอ่ะ ทั้งทั้งที่หัวใจของคุณน่ะยังรักเขามากมายเลย แล้วเราก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าต่อให้คุณพยายามปลงณปัจจุบันนี้ คุณพยายามลืมเขาด้วย คุณก็ยังไม่ลืมนะคะ ยังคงมีความเสียใจ ยังคงมีความคิดถึง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะให้คุณกลับไปง้อเขาไหม เรามองเห็นว่าคุณไม่กลับไปง้อเขาอ่ะ มันเป็นความเจ็บปวดที่มันฝังลึกในหัวใจของคุณนะคะเรื่องราวตรงนี้มันอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่ว่ามีพันธะผูกพัน มีภาระกับคนอื่นอยู่นะ ณ ตรงนี้ แต่ให้คุณตัดเขาขาดไหม เรามองว่าคุณยังตัดไม่ขาด ถึงแม้ว่าคุณมองไปอนาคตแล้วก็ตามทีเถอะนะคะ มาดูว่าคนคนนั้นของชาวมิถุนค่ะ ช่วงนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ อารมณ์เขาเป็นยังไงบ้างมาดูกันนะ เรามองว่าช่วงนี้อารมณ์เขาก็น่าจะเหวี่ยงเวียงหน่อยนะ เดี๋ยวก่อนนะคะ มาดูซิว่ามันใช่ไหม มาดูกันนะคะว่ามันใช่หรือเปล่าเอ่ย ประเด็นดราม่าของคุณเลยก็ ที่ผ่านมาคือแน่ๆแล้วล่ะ เรามองเห็นว่ามันเป็นปากเสียงกันน่ะนะคะ เป็นปากเสียงกันมา แล้วก็มันอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ออกจากชีวิตไป หรืออาจจะเป็นฝ่ายเมถุนเองหรือเปล่า ที่ว่าพอมีประเด็นดราม่ามีการทะเลาะเบาะแว้งขึ้นมาแล้วเนี่ย คุณต้องยอมเดินหนีออกจากเขาอะนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งคุณต้องยอมยอมปล่อยเขาออกจากชีวิตคุณไปอะค่ะ ออกจากความสัมพันธ์เนี่ย เรามองว่าตอนนี้ตัวเขาเองก็คิดมากไหมคิดมากนะคะ เครียดด้วย แล้วเขาก็อยากได้รับการติดต่อสื่อสารจากคุณด้วยเนื่องจากว่า ไม่ไหวที่จะมีความรักมอบให้คุณอยู่นะเต็มเปี่ยมหัวใจของเขานะ แต่เขารู้อยู่แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะ อุปสรรคระหว่างเรื่องของคุณกับเขาอะมันมากมายเหลือเกินนะคะ มันมากมายจนที่ว่ามันมีประเด็นนี่ไงนะคะ ประเด็นชัดเจนมากๆ อาจจะเป็นฝ่ายมิถุนเองหรือเปล่า หรือเป็นฝ่ายเขาเองหรือเปล่าคะ ที่ว่ามีพันมีพันธะผูกพันกับคนอื่นมาก่อนหน้านี้นะคะ เนี่ยที่เกิดขึ้นมานะตรงนี้ มันก็เลยมีปากเสียงกันขึ้นมา แต่เขาก็คิดแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เอ่อ เขาพยายามปลงไหม เราก็มองเห็นว่าเขาพยายามปลง พยายามเก็บตัวเงียบ แต่ก็ให้เขา มีใจให้คุณไหม เราก็มองว่าเขามีใจให้คุณปรารถนาให้คุณแต่เพียงผู้เดียวด้วยนะคะ ณ ปัจจุบันนี้เลย อืม แต่เขาก็รู้ทั้งรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะ โอกาสอะที่จะกลับมาย้อนกลับมาหากันใหม่อะมันคงยากเกินไปสำหรับเขาละนะคะ มันคงไม่มีหวังเลย ต้องใช้คำว่าไม่มีหวังเลยนะคะ เขาก็พยายามปลงละ พยายามอยู่ได้ด้วยตัวเอง พยายามแบบ คิดทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาว่ามันเกิดขึ้นอะไรขึ้นกับเขานะ ตรงนี้ที่เกิดขึ้นนะ แล้วมันก็ทำให้ หัวใจเขาเรามองเห็นว่าหัวใจเขาอะ เขารู้แหละว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมันไม่ใช่อ่ะ มันเป็นไปไม่ได้อีกต่อไปแล้วอ่ะ แต่เพียงแต่ว่าเขาไม่หลุดจากสถานการณ์ตรงนี้เท่านั้นเองนะคะ ในความสัมพันธ์หรืออารมณ์ของคุณกับเขานะตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูความในใจของชาวมิถุนค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง มาดูความในใจของชาวมิถุนนะคะ อยากจะสื่ออะไรให้คนคนนั้นของคุณรับรู้บ้างนะคะ สำหรับคนที่มีคู่มีปัญหานะ เดี๋ยวคนโสดไว้ท้ายคลิปนะคะ โอเค เราเห็นว่าชาวมิถุนเนี่ยเอ่อความรักความอะไรที่มอบให้เขาอะค่ะนะคะ มันยังวนเวียนในหัวสมองคุณเลยที่คุณที่มันอยู่ในลึกๆของหัวใจของคุณน่ะ เพียงแต่ว่าคุณรอคอยเวลารอคอยโอกาส รอคอยว่าสักวันหนึ่งเท่านั้นเองที่คุณอยากจะกลับไปหาเขานะคะ แต่มันเป็นความรักความสัมพันธ์ของ ของความรักสามเศร้าที่เกิดขึ้นนะคะ มันก็เลยดูว่า คุณรู้ชะตากรรมของตัวเองแล้วว่ามันบางทีมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ แต่เพียงแต่ว่าคุณยังคงมีเขาอยู่ในลึกๆของหัวใจ แล้วก็คุณยังไม่สามารถลืมเขาได้ มันมีเรื่องราวประเด็นเลยคือมีใครคนใดคนหนึ่งอ่ะ อาจจะเป็นฝ่ายมิถุนเองหรือเปล่าคะที่ว่าไม่ได้เปิดเผยสถานะเขาชัดเจน หรือแม้แต่กระทั่งฝ่ายเขาเองหรือเปล่าว่าที่ก่อนหน้านี้คบกันอ่ะ สถานะความสัมพันธ์อ่ะมันไม่ได้ชัดเจนขึ้นมาตรงนี้ มันเป็นความรักที่มัน หลบๆซ่อนๆซ่อนเร้นนะคะ มันก็เลยดูช่างยากเย็น แต่ในหัวใจของคุณเรามั่นใจเหลือเกินว่าตัวคุณน่ะก็ยังไม่วายที่จะลืมเขาหรอกค่ะ ในหัวสมองคุณยังคงวนเวียนคิดถึงเขาเลยนะคะเนี่ย มันเป็นอะไรที่ว่ามันเป็นช่วงอารมณ์ที่ว่าคุณทำใจมากกว่าทำใจที่ ที่จะหลุดพ้น แต่มันไม่สามารถหลุดพ้น มันเป็นเพียงแต่ว่า มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างในใจคุณที่คุณอาจจะอยากจะกลับไปหาเขาก็เป็นไปได้นะคะ ถึงแม้ว่าคุณรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างโชคชะตามันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ แล้วตัวคุณเองก็ไม่สามารถที่จะ เรามองเห็นว่า ทุกวันนี้ในใจคุณคิดว่าไม่สามารถที่จะกลับคืนสู่สภาพเดิมได้แล้วนะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา เพียงแต่ในหัวใจของคุณยังไม่วายที่จะลืมเขาเท่านั้นเองนะคะ ยังคงคิดถึงเขาและปรารถนามีใจมอบให้เขาอ่ะ คุณก็ยังเสียดายเขานะ เอาลึกๆเลยคือคุณเสียดายความรักครั้งนี้มากอ่ะ คุณเฝ้ารอคอย อะไรอาวรณ์อ่ะ ต้องใช้คำว่าอะไรอาวรณ์ดีกว่านะคะ ในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวขอดูนะคะว่าเขาคนนั้นของคุณเป็นยังไงบ้างคะ เขาคนนั้นของชาวมิถุนค่ะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย มาดูกันนะ เขาก็เฉกเช่นเดียวกับคุณเลยนะ คนคนนั้นของชาวมิถุนน่ะ เขารู้ชะตากรรมของตัวเองอ่ะ เขาก็ต้องยอมปล่อยคุณออกไปอ่ะค่ะ โดยที่เขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะ ปัจจุบันเนี้ย เขาก็พยายามข่มจิตข่มจิตข่มใจแล้วล่ะว่าพยายามลุกขึ้น พยายามมองเห็นคุณค่าของตัวเอง พยายามมองเห็น เขาเรียกว่าอะไร มองเห็นคุณค่าหัวใจของเขามากเพียงพอที่จะไปจมปลักอยู่กับไอ้รักสามเศร้าอะนะคะ แต่เขาก็รู้ทั้งรู้ว่าว่ามันเป็นความเจ็บปวดอะเป็นความเจ็บปวดตรงนี้ที่พยายามจะลืมคุณแต่เขาไม่ลืมอะนะคะ เขายังเอาตัวเองยึดติดกับไอ้เรื่องของเรื่องราวของคุณกับเขาอยู่เลย ถึงแม้ว่าเขารู้ชะตาว่า อืมทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วจริงๆ เขาก็ยังอยากสืบอยากส่องเรื่องราวประเด็นของคุณเลยนะคะเนี่ยอยากรู้ข่าวของคุณว่าชีวิตคุณน่ะ อยู่ดีมีสุขยังไงไหมอะไรไหมนะคะ แต่มันทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้ยากไง สำหรับเขากับคุณที่เขาอยากที่เขารับรู้ภายในใจเรื่องลึกๆของเขานะคะ มันเป็นไปได้ยากแล้วก็ได้แต่แอบสืบแอบส่องเรื่องราวของคุณ ว่าชีวิตคุณอยู่ดีมีสุขไหมอยากได้แค่ว่าขอให้คุณส่งข่าวมาให้เขาว่าให้เขารับรู้ว่าเป็นยังไงบ้างเท่านั้นเอง เพียงแต่ตรงนี้ มันเป็นอะไรที่ว่า มันดูจะยากนิดนึงอะ่ะเพราะเรามองเห็นว่า การเวลามันมันมันได้เปลี่ยนแปลงคุณกับเขาไปแล้วอะความสัมพันธภาพสองคนอะนะคะ แต่เขาก็แค่รอคอยความหวังรอคอยโอกาสเท่านั้นเอง ซึ่งความหวังตรงนี้เรามองเห็นว่ามันช่างน้อยนิดเหลือเกินนะคะ มันเป็นอะไรที่ มีใครคนใดคนหนึ่งอะทั้งคู่แหละค่ะ เอาตรงๆ เรามองว่าทั้งคู่นะ ทั้งคู่ตัดกันไม่ขาดอะแต่ไม่คิดจะง้อ เรามองว่าไม่คิดจะง้อ ตัวคุณก็อีโก้แรง ตัวเขาก็อีโก้แรงนะคะ มันมีปัญหาปากเสียงกันขึ้นมานะตรงนี้อะแล้วมันเป็นปัญหาปากเสียงที่ว่าไม่มีใครยอมใครเลยอะค่ะ ไม่มีการลงเอยให้ใครเลยนะคะณตรงนี้ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมามันก็เลยดูว่าไม่ค่อยจะโอเคเลยนะคะสำหรับความสัมพันธ์เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอะ เดี๋ยวมาดูว่าแนวโน้มค่ะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ความสัมพันธ์เรื่องราวตรงนี้เรามองเห็นว่า ก่อนหน้านี้สถานะมันไม่ได้ชัดเจนเลย มันเป็นความสัมพันธ์ที่มัน ซ่อนเร้นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูซิ แนวโน้มของชาวมิถุนค่ะสิบห้าวันนี้ แนวโน้มมันจะเป็นยังไงบ้าง คุณก็ได้แค่ผิดหวัง นะคะ ก่อนหน้านี้หรือณปัจจุบันนี้เราก็ยังมองเห็นว่า คุณก็แค่ผิดหวังอะผิดหวังกับความรักครั้งนี้นะคะ ที่มันไม่สามารถเป็นจริงได้ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือทุกสิ่งทุกอย่างมันมันมันหนักเกินไปสำหรับตัวคุณชาวมิถุนนะ มันหนักเกินไปอะ เรามองเห็นก่อนก่อนหน้านี้มันมีใครคนใดคนหนึ่งอะ ชอบโปรยเสน่ห์นะ หรือแม้แต่ชาวมิถุนเองหรือเปล่าคะที่ปัจจุบันคุณพยายามใช้ชีวิตแบบคุณโปรยเสน่ห์แจกรักทั่วถึงพยายาม แต่คุณก็ไม่ได้ยึดติดกับใครนะคะ เราเชื่ออย่างหนึ่งว่าคุณไม่ยึดติดกับใครแน่ๆ คุณพยายามทำตัวเองให้ลันลาไปวันๆเท่านั้นเอง เพื่อไอ้ลืมอดีตที่มัน มันมีความผูกพันกับเขา ตัวคุณเองตอนนี้เหรอ เราก็ยังเห็นว่าตัวคุณเองตอนนี้เนี่ย คุณพยายามอยู่ได้ให้ด้วยตัวเองแล้วล่ะ คุณพยายามคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องราวของคุณกับเขามันไม่สามารถกลับคืนมาได้ คุณไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้นะคะ ณ ตอนนี้แล้วเราก็มองเห็นว่าคุณพยายามใช้ชีวิตแบบมีความสุขกับหน้าที่การงานของคุณกับหน้าที่ชีวิตประจำวันของคุณนะคะ แต่เราก็เห็นว่าคุณก็ไม่วายแอบอยากรู้เรื่องของเขาเช่นกัน ต้องใช้คำว่าแอบอยากรู้เรื่องราวของเขาเช่นกันนะคะ แล้วตัวเขาก็เพราะว่าตัวเขาก็อยากจะรู้เรื่องราวของคุณเหมือนกัน อยากได้ข่าวของคุณเหมือนกันนะคะ ตัวคุณก็ยังอยากได้ข่าวของเขา แล้วก็เราก็มองอีกว่าตัวคุณน่ะ ยังมีความคิดที่ยังอยากกลับไปหาเขาณปัจจุบันนี้นะ อยากรู้ข่าวเขาค่ะ รอการกลับมานะคะ ต้องใช้แบบนี้ แต่เรามองเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมัน อืม เรียกว่าอะไรอะ ความเป็นไปได้อะ มันดูช่างน้อยนะ มันดูช่างน้อย เดี๋ยวมาดูเขาบ้างดีกว่า แต่เรายังมองเห็นชาวมิถุนยังอยากกลับไปหาเขานะเนี่ย ตัดเขาไม่ลงจริงค่ะนะคะ ทำอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมาต่อให้กาลเวลามันผ่านมาแล้วอะ แล้วเราก็มองเห็นว่าสักพักแล้วด้วย คุณยังเห็น เห็นทำอะไรก็เป็นเขา คิดอะไรก็เป็นเขาตลอดเวลาเลย เราต้องใช้คำว่าตลอดเวลานะคะ แต่เรามองว่าคุณพยายามจะหลุดพ้นแล้วล่ะ มันหลุดพ้นไม่ได้เท่านั้นเอง เพราะมันเหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยกับ เหนื่อยในหัวใจของคุณแล้ว รู้สึกว่าคุณเหนื่อยใจแล้วอะค่ะ ตัวเขานะคะ ต่อให้แม้กระทั่งว่าเขารู้ชะตากรรมว่าทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องราวของคุณน่ะ กับเขามันห่างเหินกันละ ยังไงก็ตามทีเถอะ เขาก็ยังคงแอบคิดถึงคุณนะ ยังคงเฝ้ารอคอยปรารถนาที่จะได้พบเจอคุณนะคะ เพราะว่าเขา อืม เรียกว่าอะไรอะ ความมั่นคงที่เขามีมอบให้อะ มันเต็มเปี่ยม แล้วเขาก็คิดว่าถ้าไม่ใช่คุณอะ เขาก็คง เขาเรียกว่าอะไร เขาก็คงไม่เลือก ไม่เลือก ไม่เลือกใคร คุณคือคน คนเดียวที่ว่าเขาอาจจะมอบหัวใจให้คุณเท่านั้นเอง เพียงแต่เขารอคอยเวลาหลุดพ้น รอคอยการกลับมาของคุณนะคะ แล้วเราก็ยังมองเห็นว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ ก็เป็นไปได้ว่าชาวมิถุนกับคนคนนั้นน่ะ ถ้าใจปรารถนาที่จะกลับเข้ามาหากันแล้วเนี่ย มันก็น่าจะ มันน่าจะ เขาจะเรียกว่ามันน่าจะมีทางเป็นไปได้ แต่ทางนี้ทางนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับชาว อืม ขอดูซิว่าใช่ไหม อ๋อคิดว่าไม่น่าจะใช่ แค่รอคอยคุณกลับมาเท่านั้นเอง อยากให้คุณกลับมาตกลงเจรจากับเขานะคะ ตกลงพูดคุยกันแสดงสถานะเปิดเผยกัน แล้วเราก็ยังมองเห็นว่าก่อนหน้านี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะมันไม่ใช่แค่ มันไม่ใช่แค่คนคบกัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่เรามองเห็นกัน ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งด้วยนะคะ แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันผ่านพ้นกันมาสักระยะหนึ่งแล้วอ่ะ ต่อให้เขาเนี่ยเขาบอกว่าต่อให้เขามีเป้าหมายอนาคต ต่อให้เขา พยายามพุ่งเป้าไปอนาคต พยายามตัวเองมีชีวิตใหม่แล้วก็ตามทีเถอะ ในใจลึกๆจริงๆ เขาก็ยังคงแอบรอคอยคุณ รอคอยการกลับมาของคุณนะคะ การเวลามันเปลี่ยนแปลงไปแล้วอะ อยากแค่ให้คุณส่งข่าวหาเขาเท่านั้นเอง หรือแม้แต่กระทั่งตัวเขาว่าอยากจะส่งข่าวหาคุณนะคะ แล้วเราก็ มองเห็นว่ามันก็ ความเป็นไปได้ตรงนี้ เดี๋ยวดูซิว่ามันใช่ไหม เพราะต่างคนต่างต่างต่างคนอ่ะหัวใจยังต่างอยากจะกลับมาหากันเลยค่ะ แล้วดูซิว่าอยากกลับมาหากันแล้วมันจะมีแนวโน้มเป็นไปได้บ้างไหมว่า สิบห้า วันนี้ จะได้โคจรมาเจอกันเนี่ยของชาวมิถุนนะคะ เขาตอกย้ำเหลือเกินอะ เขาตอกย้ำเรื่องราวของคุณมิถุนเหลือเกินว่ามัน มันช่างดูแล้วว่าช่างยากเดี๋ยวดูซิ เพียงแต่คุณรู้ชะตาว่า สายน้ำมันไม่ได้ไหลกลับอะไรอะ สายน้ำมันไม่ไหลกลับแต่คุณก็ยังคงมีความหวังอะคงมีความหวังมีความตั้งใจแน่วแน่ที่จะที่จะ เนี่ยที่จะกลับไปหาเขาอะนะคะ แล้วเราก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าความเป็นไปได้แนวโน้มเรื่องราวของคุณกับเขา อาจจะมีการได้มาเจอกันอีกครั้งนะคะเดี๋ยวดูสิใช่ไหมเนี่ย มันมีประเด็นด้วยนะเนี่ยของคุณมิถุนคุณมีปากเสียงกันมา มันเป็นเพราะว่ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่าย support อยู่เนี่ยด้วยนะหรือว่าเป็นฝ่ายเขาหรือเปล่าที่เป็นฝ่าย support คุณก่อนหน้านี้ค่ะเป็นฝ่าย take care คุณเป็นฝ่ายปรนเปรอ นะคะแล้วมันก็เป็นปัญหาปากเสียงแล้วมันเป็นเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะนะคะ เราก็เลยมองเห็นว่าสรุปแล้ว ความคิดความในใจของชาวมิถุนเท่านั้นเองแหละที่อาจจะ มีหวังแค่แค่ความหวังนิดเดียวในหัวใจของคุณที่ว่าสักวันหนึ่งคุณกับเขาได้มาเจอกันแต่ณปัจจุบันนี้เราเชื่ออย่างหนึ่งว่ามันก็ได้แต่ความคิดของคุณกับเขาเท่านั้นแหละนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วมันจบสิ้นกันมาแล้วนะคะมันเดทอ่ะมันต้องมันมันมันเดทไปละนะคะมันก็เลยดูได้แต่ว่าได้แก่มีความหวังเล็กๆในหัวใจเท่านั้นเอง ความหวังที่มันไม่สามารถเป็นไปได้มันมันมันล้มคืนไปแล้วอะนะคะเนี่ยมันจบกันมาละ ลึกๆคิดถึงเขาลึกๆอะไรอาวรณ์ลึกๆคิดถึงแต่ความสุขความหลังครั้งเก่าแล้วเราก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าคุณอะเก็บความทรงจำเนี้ยความทรงจำเนี้ยไว้ในหัวใจของคุณตลอดเวลาเลยนะคะเรื่องราวประเด็นของคุณกับเขาชาวมิถุนนะ เดี๋ยวมาดูว่า คนที่ไม่มีอะไรไม่ไม่มีใครเลยโสดเลยเนี่ยจะเป็นยังไงมาดูนะคะ คนโสดค่ะคนโสด ความรัก คนโสดคุณรอคอยไปเจอใครบางคนนะ ฮะเป็นคนเดิมของคุณนั่นแหละคนที่คุณเคยอาจจะเคยผิดหวังกันมาน่ะนะคะคุณอยากไปเจอเขาจริงๆคนโสดนะคะเพราะว่าเรามองเห็นว่าต่อให้คุณตอนนี้คุณมีรักคนอื่นแล้วหรืออะไรแล้วก็ตามเนี่ยหรือว่ามีรักครั้งใหม่เข้ามาแล้วเนี่ยเราเห็นว่าคุณน่ะไม่ได้สนใจใยดีนะ นะคะคุณพยายามใช้ชีวิตแบบ อืมเขาเรียกว่าอะไรปลงกับชีวิตน่ะ เบื่อหน่ายชีวิตแล้วเรามองเห็นว่าคุณช่วงนี้คุณดูเบื่อโลกมากๆเลยนะคะมันเป็นอะไรที่อะไรคุณก็ไม่เอาแล้วอะนะคะรักใหม่เข้ามาคุณก็ไม่เอาละคุณไม่เผื่อใจให้ใครแล้วจริงๆคุณเผื่อใจแค่ว่าคนคนนั้นของคุณนะคะเนี่ย แล้วเราก็มองเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะความสุขของคุณอะก็คือเขานะคะไม่ใช่คือใครเลย ความสุขของคุณคือเขานะ มีความรักความมั่นคงยังมอบให้เขาอยู่เลยอะทั้งทั้งที่คุณรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่สามารถอาจจะไม่สามารถกลับคืนมาดังเดิมได้แล้วนะคะเนี่ยมันมีเรื่องราวตรงนี้เกิดขึ้นคือหนึ่งการบล็อกกันด้วยนะคะประเด็นเลยคือบล็อกกันไปละ แล้วมันก็ไม่สามารถจริงๆเลยแหละมันคือการจบกันละ พยายามอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นเท่านั้นเองอะคุณอะรอคอยโชคชะตารอคอยวันเวลาว่าเมื่อไหร่สักทีว่า ความหวังการรอคอยของคุณอ่ะมันจะหมดเวลารอมันจะเจอเขาอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ดูซิว่าคุณมิถุนจะเจอใครใหม่บ้างไหมคะ พื้นที่หัวใจของคุณเนี่ยนะคุณไม่ยอมเปิดรับใครจริงๆนะชาวมิถุนนะคะเรามองเห็นว่าคุณยังจมปักอะไรอาวรณ์กับคนคนนั้นของคุณเลยอ่ะคุณอยากให้เขาง้อคุณด้วย คุณอยากแค่ว่าให้เขามาง้อคุณหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณอยากไปง้อเขาอ่ะเนี่ยนะคะ มันก็เลย ดูยากนิดนึง ความรักที่คุณมีมอบมีให้เขาอะคือเป็นความรักที่เรามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาในอดีตอะมันมันเป็นความรักที่มันลงตัว มันเป็นคนรักกันจริงๆอะมอบหัวใจให้กันจริงๆ แต่เรื่องเรามันก็เขาเรียกว่าอะไรมันพังทลายอะเนาะความรักความสัมพันธ์มันมันไปต่อกันไม่ได้เท่านั้นเองมันก็เลยต้องจบกันมา แล้วมันก็ยังมองเห็นว่าตัวชาวมิถุน ยังคงอาลัยอาวรณ์เขาอยู่เลยค่ะ ยังคงเสียดายวันเวลาเก่าๆ เสียดายความรักที่คุณมีมอบให้เขา หรือแม้แต่กระทั่งเสียดายความผูกพันที่คุณมีให้เขาอะนะคะ ที่มันไม่สามารถเป็นจริงอะเพราะมันเป็นประเด็นคือหนึ่งแหละรักสามขัดเศร้าที่ผ่านมาที่จบกันมานะคะ มันจบสิ้นอะ ชาวมิถุนโสดสนิทจริงๆค่ะนะคะ คนโสดก็โสดจริงๆ โสดแบบว่า โสดแบบโสดแบบอยู่คนเดียวเลย โสดแบบไม่เอาใครด้วย เปิดใจไหม ไม่เปิดใจอะค่ะ รักเขามากมาย เสียดายวันเวลาเก่าๆเท่านั้นเองคุณน่ะ ทั้งๆที่คุณรู้อยู่แล้วว่ามันสนิทแล้วนะคะ มันไม่สามารถกลับไปดังเดิมได้แล้วนะคะเนี่ย คนโสดค่ะ ความรักความปรารถนา คุณยังตัดเขาไม่ขาดเลย แล้วเราก็มองเห็นว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ว่ามันมีใครมีพัน มีความผูกพันกับคนอื่นอ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ว่า มันไม่ค่อยจะโอเคอะค่ะนะคะ อาจจะเป็นชาวมิถุนเองหรือเปล่าที่ว่ามีใครเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้ว หรืออาจจะเป็นเขาหรือเปล่าที่ว่าเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้วค่ะ คนโสดมันก็เลยทำไมว่า อืม เรื่องราวตรงนี้อ่ะสำหรับคนที่มีปัญหากับคนโสดอ่ะมันก็อาจจะคล้ายๆเป็นเรื่องราวเดียวกันเลยนะเนี่ย คนโสดคุณก็ยังรอคอยเขาอ่ะนะคะ รอคอยการกลับมาของเขา เขาคือคนที่คุณปรารถนาจริงๆ เราเชื่ออย่างนึงแหละว่าความสัมพันธ์ของชาวมิถุนกับเขาอ่ะที่ผ่านมา คือเรามองเห็นว่าคุณเจอกับเขาอ่ะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณคบหาดูใจเขาอ่ะ คุณไม่ต้องศึกษาอะไรเลยอะค่ะนะคะ คือเขาคือคนที่ใช่มาก คนที่แบบว่าเจอปุ๊บแล้วก็ ความพึงพอใจ ความเสน่หามันเข้ามาหาตัวปั๊บเลยนะคะ ไม่ต้องมาศึกษาอะไรกันมากมาย เป็นคู่ที่มีความเสน่หามอบให้กันจริงๆนะคะ แล้วคุณก็ยังคงรอคอยเขา รอคอยเขาเช่นเดิม แล้วเราก็เห็นว่าตัวคุณน่ะยังอยากจะกลับไปหาเขานะ นะคะ ความรักความปรารถนาที่คุณรอคอยเขาอะ เรายังมองเห็นว่าตัวคุณแหละที่ยังอยากกลับไปหาเขา หรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณรอคอยเขากลับเข้ามาในชีวิตคุณ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอะ มันย้ำมากเลยอะค่ะคุณ มันย้ำมากว่ามันจบอะนะคะ มันจบจริงๆ สนิทมากๆนะคะ มันไม่เล้าหรือกันแล้วอะ มันไม่มีโอกาสเป็นไปได้ในครั้งนี้ อืม เพราะว่ามันมีใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้นเองที่ว่า ต้องใช้คำว่ามีใครคนใดคนหนึ่งที่ว่า อาจจะมี ครอบครัวหรืออาจจะมีคนอื่นเป็นพันธะอยู่แล้วนะคะแล้วเรื่องราวตรงเนี้ย มันดูช่างยากช่างเหนื่อยเกินไปนะคะมันก็เลยดูความเป็นไปได้ยากมากเลยคนโสดนะคะรักครั้งใหม่มีเข้ามาไหมเรายังมองเห็นว่าอาจจะมีบ้างแต่มันไม่ใช่มันไม่ไม่ใช่ความรักอาจจะมีคนแค่เข้ามาคุย นะคะคนเข้ามาคุยแต่คุณไม่ได้สนใจใยดีเพราะคุณยังไม่ได้เปิดใจให้ใครคุณรู้ชะตากรรมของคุณว่า เรื่องราวอดีตที่ผ่านมามันทำให้คุณอาจจะเจ็บปวดร้าวลึกที่คุณไม่สามารถเปิดใจยอมรับใครใหม่ได้นะคะเนี่ยถึงแม้การเวลามันเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ตามทีเถอะตัวคุณยังยึดติดกับเขาอยู่เลยค่ะนะคะมันจบสิ้นกันมาจริงๆรอคอยเขากลับมา ก็ภาวนาเนาะภาวนา แต่เราดูแล้วว่ามันเป็นไปได้ยากมากๆอะค่ะ ที่จะมีการกลับมาของใครคนใดคนหนึ่งหรือตัวคุณเองจะกลับไปหาเขา ยากอะตัวคุณก็ไม่กลับไปหาเขาอะทั้งๆที่ตัวคุณอะไรอาวรณ์เขาอะเนี่ยตัวคุณยังอยู่กับที่เลยอะค่ะหัวแข็ง อยู่กับที่เลยคือฉันไม่ง้ออะแต่ฉันคิดถึงนั่นแหละประมาณนี้ของชาวโสดนะคะอารมณ์เดียวกับคนที่มีปัญหาเลยแต่อารมณ์ของคนมีปัญหาก็ยังอย่างน้อยยังดีที่ว่า ความความคิดถึงอะมันยังมอบให้กันแต่มันไม่สามารถทำอะไรได้มีแต่ความคิดถึงนะคะเท่านั้นเองแต่คนโสดเนี่ยมันหลุดละมันหลุดมันจบมันจบแล้วมันไปต่อเรามองไม่ไม่สามารถไปต่อได้มันหลงเหลือแค่ หลงเหลือแค่ความทรงจำเท่านั้นเองนะคะชาวมิถุนเอาใจช่วยนะคะให้คุณหลุดพ้นไปให้ได้นะสำหรับคนโสดแล้วก็คนมีปัญหาด้วยอยากให้เจอเรื่องราวดีๆในชีวิตบ้างนะคะคลิปต่อไปก็น่าจะเป็นคลิปความรักธาตุลมติดตามกันนะคะคลิปนี้ไปก่อนนะสวัสดีค่ะ